กิดอุบัติเหตุรถแท็กซี่ฝ่าไฟแดงครับแล้วไปเฉี่ยวชนกับรถตำรวจจราจรปรากฏว่าเป็นรถนำขบวนไปส่งอวัยวะ
ค่ะ
ปอดเกือบจะเอาปอดไปส่งให้คนไข้ที่โรงพยาบาลศิริราชไม่ทันมีภาพวินาทีเกิดเหตุนะครับ ตำรวจเป็นรถนำขบวนแล้วแท็กซี่มานี่ฮะ ฝ่าไฟแดงมาด้วยความรวดเร็วแล้วตำรวจล้มกลิ้งลงไป แต่ที่สุดเนี่ยขบวนหยุดอยู่ก่อนนะครับ หยุดอยู่สักระยะหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจ ขบวนพุ่งต่อไป พลตำรวจโทนิธิธรจินตกานนท์ครับผู้บัญชาการการศึกษาในฐานะหัวหน้าคณะทำงานเสริมสร้างภาพลักษณ์ตำรวจจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกอย่างนี้ฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเที่ยง รถแท็กซี่เนี่ยฝ่าไฟแดงมาเลยแล้วก็พุ่งชนรถนำของขบวนตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริซึ่งตำรวจจราจรเนี่ยเปิดไฟฉุกเฉินมาระยะหนึ่งแล้วกำลังนำส่งอวัยวะก็คือปอดจากจังหวัดชลบุรีเพื่อไปที่โรงพยาบาลศิริราช อุบัติเหตุเกิดขึ้นบริเวณแยกสวนมิสกวันนะครับถนนราชดำเนินนอก ทำให้รถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจนำขบวนเนี่ย เสียหลักดาบตำรวจวัชระนนท์คงสินจีราพัฒน์ผู้บังคับหมู่งาน3กองกำกับการ6กองบังคับการตำรวจจราจรได้รับบาดเจ็บที่ขาขวากับข้อมือแต่ว่าก็ยังมีสติครับ โชคดีก็ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ จริงๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ขบวนรถจากชลบุรีเนี่ยเขาเตรียมการกันมา
รถนำอวัยวะจอง
คือตั้งแต่ต้นทางเนี่ยมีการตั้งขบวนกันมาตลอดทางนะครับแล้วก็มีการประสานมาตลอดเห็นไหมฮะ เพราะจะต้องเป็นเคสเร่งด่วนรีบนำส่งอวัยวะอย่างที่บอกก็คือปอด ก็ไล่มาตั้งแต่ต้นทางจังหวัดชลบุรีเลย เนี่ยฮะค่อยๆมาเรื่อยๆจนกระทั่งปรากฏมาประสบเหตุ ตรงแยกสวนมิสกวันนี่แหละฮะ ทำให้ตัวขบวนก็ช้าไปนิดสักระยะหนึ่ง แต่ที่สุดก็นำส่งได้ นี่ จนภาพไปถึงที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ แล้วก็นำส่งอวัยวะให้กับคนไข้ทีมข่าวเรื่องเด่นเย็นนี้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับรองผู้บังคับการตำรวจจราจรในฐานะโฆษกกองบังคับการตำรวจจราจรนะครับพันตำรวจเอกจิรกิจ
รถนำอวัยวะจองทางใต้เร็วของนายสุชาติก็เร็วจราจรกลางทาง ตำรวจทางหลวง ลำว 22
จารุณพัฒน์ บอกว่าคือส่วนของตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเป็นการรับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่วันนี้ต้องหยุดพักงาน1วันที่ขาขวากับข้อมือขวาแล้วก็ข้อศอกนะครับที่ได้รับบาดเจ็บส่วนคนขับแท็กซี่ก็ยอมรับสารภาพเห็นไฟเหลืองแล้วเลยกดมิดเลย
อืม
ไฟเหลืองแปลว่าชะลอนะฮะ
ก็นิดหน่อยครับแค่ด้านขาด้านขวาแล้วก็มือขวาศอกเล็กน้อยครับเล็กน้อยครับเล็กน้อยครับแต่ก็ดูอาการผมว่าเผื่อระบมฮะวันนี้ก็ให้พักอยู่ที่บ้านครับ
ครับ อ๋อ ครับส่วนตัวแท็กซี่ที่ชนนี่
เขายอมรับฮะเขายอมรับสารภาพเดิมเมื่อวานก็มีการดำเนินคดีที่สน.นางเลิ้งเรียบร้อยนะฮะฝ่าฝืนสัญญาณไฟครับ
อืม สารภาพนี่หมายความว่าสารภาพว่าตั้งใจขับฝ่าสัญญาณไฟมาแล้วชนหรือว่ายังไงฮะท่านหรือว่า
เหลืองครับเหลืองเหลืองครับ
อ๋อเหลือง อ๋อตอนนั้นเป็นไฟเหลืองอยู่
เหลืองเนี่ยเหลืองเราก็รู้อยู่แล้วว่าเหลืองเนี่ยต้องชะลอเหลืองไม่ใช่เร่งกลับกันนะฮะให้ก็ใช่ใหม่
ครับ
เหลืองคือต้องชะลอนะครับเหลืองต้องชะลอถ้าได้ยินทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งสัญญาณไฟวับวาบแล้วก็เสียงเนี่ยช่วยหันหรือชะลอหน่อยครับเพื่อจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุมีเคสนี้ผมเชื่อว่าเขาอาจจะด้วยสัญญาณไฟเหลืองด้วยความรู้สึกไม่รู้นะฮะก็เลยอยากจะผ่านแยกไปอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุแต่ส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือดีครับ
ครับ อืม
คดีกับแท็กซี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผู้ป่วยก็ได้รับอวัยวะครับ
ค่ะ มาที่เรื่องของ